ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมา สอนรับของฟรีๆซื้อได้ด้วยเหรียญกรอยอนะครับแล้วก็จะมารีวิวตลาดแห่งความมืดด้วยนะครับเป็นตลาดแห่งความมืดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับเนาะว่าตลาดความ แจกโค้ดสุ่ม ID ฟรีเว็บนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อย แจกไปแล้วกว่า 500 ID ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน อันนี้โค้ดที่จะแจกในวันนี้นำไปเติมได้ทุกคนเลย มาสุ่มหมวก F ครั้งละ9 point ทุกคน สุ่มทีเดียว 10 ครั้งไปเลยนะครับ มาดูจะได้ไหม ได้มาแล้วนะครับทุกคนได้รหัสมาแล้วนะครับ ไปเข้าเกมกันเลย เข้าเกมมาแล้วนะครับ มีหมวก F จริง ๆ ด้วยนะครับ ก็คือโคตรคุ้มเลยของแท้เลยนะครับนอแค่ 90 ได้หมวก F แท้ใครจะสุ่มตามเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับ ไม่โกง 100%เพจคนติดตาม 40,000 มี ID และให้เช่าด้วยชั่วโมงละ 40 บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเมื่อตัวใหม่นะครับที่ลดสูงสุดถึง 90%นะครับเนาะอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของราคาถูกๆนะครับเนาะตอนนี้สะสมเพชรไว้ได้เลยนะครับ เพราะว่าจะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับ แล้วที่สำคัญก็คือจะมีทางด้านของ skin หมัดนะครับเนาะ skin คาตานะแล้วก็มีชุดเท่ๆด้วยนะครับที่รองรับแล้วก็วางขายด้วยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูดีกว่านะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับเนาะตลาดความมืดที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือก็เซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็เปอร์เซ็นต์ลดโค้ดเยอะเลยนะครับเนาะก็คือลดสูงสุดถึง 90%เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าตลาดความมืดนะครับเนาะใครๆก็ชอบเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจพี่นะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้ก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าซื้อของทุกอย่างในร้านด้วยเหรียญกรอยอนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเซิร์ฟแอสวานนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็คือแบบว่าใครที่ทำ YouTube นะครับเนาะก็คือจะได้เข้าไปเล่นก่อนเลยนะครับเนาะและซื้อของได้ด้วยเหรียญกรอยอนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดฟอร์มยูนิคอร์นนะครับเนาะมี skin ปืนนะครับแล้วก็มีทางด้านของ skin มีดบินนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็สามารถซื้อได้ด้วยเหรียญกรอยอนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีคาตานะตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็คาตานะยูนิคอร์นนะครับเนาะแล้วก็หนึ่งในนี้นะครับเนาะมีการแจกฟรีด้วยนะครับแล้วก็ skin หมัดตัวนี้นะครับก็เป็น skin หมัดตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าซื้อได้ด้วยเหรียญกรอยอนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะมี ice wall นะครับแล้วก็มีทางด้านของ ice wall ยูนิคอร์นด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า โคตรสุดแน่นอนนะครับเนาะก็คือของในนี้เยอะมากๆเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับของในนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะถ้าถามว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยแล้วนะครับเนาะจะสามารถซื้อได้แบบนี้หรือเปล่านะครับเนาะก็คือซื้อไม่ได้นะครับเนาะก็ต้องได้ใช้เพชรนะครับเนาะแล้วก็บางอันก็จะมาแจกฟรีแล้วก็ได้ทำภารกิจหรือว่าได้ทำกิจกรรมได้เลยครับเนาะและพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ท่าทางตัวใหม่นะครับพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับเนาะสำหรับท่าทางก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าท่าทางที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับแต่ละแอนิเมชันนะครับเนาะพี่ก็รีวิวไปแล้วนะครับว่าจะอัปเดตเข้ามาประมาณใหม่นะครับเนาะก็คือมีการเก็บโทเค็นนั่นแหละนะครับเนาะก็คือแบบว่ามีการเก็บโทเค็นเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อรับของฟรีๆนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของฟรีที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็มีเยอะมากด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่ามีนิดเดียวนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีการฉลองครบรอบ6ปีนี่นะครับเนาะนี่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีชุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะก็มีทั้งชุดเยอะแยะมากมายนะครับเนาะชุดฟอร์มยูนิคอร์นนะครับที่แบบว่าหลายๆคนต้องการนะครับเนาะเราก็ขอมาตลอดเลยนะครับเนาะว่าเมื่อไหร่จะมีนะครับเนาะอยากเป็นยูนิคอร์นอะไรประมาณนี้นะครับก็จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอัปเดตเข้ามาทุก skin แน่นอนนะครับเนาะ skin มา skin คาตานะนะครับหรือว่า skin เคียวก็ยังมีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะเริ่มในวันเสาร์นี้นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าที่พี่รีวิวมานะครับเนาะวันเสาร์นี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับแล้วก็กล้ามทองนะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาประมาณวันเสาร์นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าถ้าคนไหนอยากได้กล้ามทองนะครับเนาะวันเสาร์นี้เจอกันแน่นอนนะครับก็คือกล้ามทองอัปเดตเข้ามาแน่นอน 1,000%นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดกล้ามทองนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสุดจ้าบเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโคตรเท่เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละอันที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่ามีแต่สุดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะแล้วก็มีแต่แนวดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะนี่นะครับก็คือแบบว่าสุดแน่นอนนะครับเนาะเอฟเฟกต์โคตรเยอะเลยนะครับใครที่แบบว่ามีเพชรนะครับเนาะก็ดีใจด้วยละกันนะครับเพราะว่าจะได้ใช้ของใหม่เยอะแยะมากมายเลยครับส่วนคนที่ไม่มีเพชรนะครับเนาะของฟรีก็มีเยอะเหมือนกันนะครับก็อย่าเพิ่งเสียใจนะครับเนาะเพราะว่าจะแฟร์กันเลยนะครับเนาะของฟรีของเติมนะครับก็อัปเดตเข้ามาแบบรัวๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสิ่งใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์แล้วก็พื้นหลังเยอะแยะมากมายนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของโปรไฟล์แล้วก็พื้นหลังแต่ละ rank นะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะก็มีตัง Gold นะครับเนาะก็คือแบบว่ามีตั้งแต่ Gold นะครับเนาะจนถึง Heroic แล้วก็ Grandmaster นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า OB 34นะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าสวยมากนะครับเนาะก็เป็นเลข 34 ประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีทางด้านของ skin ปืนด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรสุดเลยนะครับทุกคนและยังไม่หมดเท่านี้ด้วยนะครับเนาะก็คือ ยังจะมีทางด้านของซุดที่จะกลับมานะครับสำหรับซุดที่กลับมานะครับก็นี่เลยนะครับจะเป็นทางด้านของซุดตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะกลับมาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะสิ่งที่จะกลับมานะครับก็มีทางด้านของกล้ามทองนะครับเนาะสิ่งที่จะกลับมานะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของกล้ามทองนะครับที่แบบว่าจะกลับมาแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะไม่เชื่อเตรียมดูได้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดตัวใหม่นะครับเรียกได้ว่าชุดกระต่ายสีดำนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดประมาณนี้เลยนะครับเนาะโคตรเท่โคตรเฟี้ยวเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นชุดกระต่ายตัวใหม่ล่าสุดหรือว่าเป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับก็เป็นสีดำนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของชุดกระต่ายนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าข้อสุดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเท่มากนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะที่จะกลับมานะครับก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตลาดความมืดนะครับพี่ได้ 88% นะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับน้องๆก็คือเข้ามานะครับก็เป็นทางด้านของชุดม้ายูนิคอร์นนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของชุดม้านะครับเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าชอบยูนิคอร์นอยู่แล้วนะครับเนาะหรือว่าชอบม้าอยู่แล้วนะครับเนาะก็ไม่ใช่ม้าอันอื่นนะครับเนาะก็คือแบบว่าเป็นม้ายูนิคอร์นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่ามีด้วยนะครับเนาะก็มีขายด้วยนะครับน้องๆก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าพี่ได้ 88% นะครับเนาะก็มีส่วนลดนะครับเนาะก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมในนี้นะครับหรือว่าของในร้านนะครับก็มีวางขายเยอะแยะมากมายนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าแต่ละเซิร์ฟนะครับก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับเนาะแต่ก็แอบมาคล้ายๆกันนะครับเนาะแต่ละเซิร์ฟก็จะคล้ายๆกันทั้งหมดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นทางด้านของชุดม้ายูนิคอร์นประมาณนี้นะครับเนาะที่แบบว่าโคตรเท่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับเนาะทุกคนประเทศหรือเปล่านะครับสำหรับพี่ก็คือแบบว่าเท่มากนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับน้องๆพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าเท่มากๆเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ชุดม้ายูนิคอร์นนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็แอบกวนๆด้วยนะครับชุดผู้หญิงก็สวยมากๆด้วยนะครับเนาะไม่ใช่ว่าชุดผู้หญิงไม่สวยนะครับเนาะเรียกได้ว่าแค่ใส่หัวม้าประมาณนี้นะครับเนาะก็ยังกวนแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็แยกให้เราถึง5ชิ้นส่วนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของชุดผู้หญิงด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเท่มากนะครับก็อัปเดตเข้ามาเป็นทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดนั่นเองครับเนาะเรียกได้ว่าโคตรสุดเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสวยมากนะครับเนาะสง่ามากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับก็รีบสะสมเพชรได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่ชุดเท่ๆอยากใส่ชุดดีๆนะครับเนาะวันนี้พี่มารีวิวให้ดูแล้วนะครับเนาะว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักแล้วก็เซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าของในร้านนะครับก็มีทั้ง skin หมัด skin คาตานะนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้อะไรอีกนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับวันนี้นะครับพี่ก็มารีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับเนาะแล้วก็รีวิวกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราได้นะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของต่างๆนะครับก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับเนาะก็คือแบบว่าถ้าอยากได้อะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะถ้าอันไหนพี่แจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับถ้าไหนแจกให้ได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย